2021 โคโรน่าครองเมือง
ไรเดอร์บุก ไรเดอร์ลุย ไวรัสไล่กระจายทั่วลาหมดหนทางลำบากยากเย็นไล่แค่ไหนหยาดเหงื่อกระเซ็นไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ไม่เคยคิด Go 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 ต่อสู้วิกฤต โควิด -19 ไรเดอร์ go.